P 2 1 of 3
สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับน้องนพ Pongsakorn นะครับผม วันนี้ก็ มีสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับ การใช้เทคโนโลยี นะครับสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับมาแนะนำกับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงกักตัวนะครับก็ โรคโควิดระบาดเยอะนะครับเพื่อนๆก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับก็ไปไหนมาไหนก็ หมั่นล้างไม้ล้างมือนะครับแล้วก็สวมแมสนะครับตาม กระทรวงสาธารณสุขเขา กำหนดไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่น้องเราอยู่บ้านนะครับ เบื่อเซ็งๆนะครับผมก็มี โปรแกรมดีๆนะครับมาแนะนำนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ไม่มีอะไรทำนะครับอยากจะ cover เพลงนะครับลง YouTube นะครับวันนี้ผมก็ มีวิธีทำ sound เพลงแบบง่ายๆมาฝากกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
P
sound เพลงตัวนี้นะครับ เราจะไปทำแบบ ออนไลน์นะครับซึ่งไม่ต้องลงโปรแกรมประการใดทั้งสิ้นนะครับผม ส่วนแบบทำออนไลน์นี้ผมก็เคยพาทำแล้วนะครับ1ครั้งแต่ว่า ตัวนั้นมัน ก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับแล้วก็ มันใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวเรามาลอง เวอร์ชัน ออนไลน์ตัวนี้กันนะครับรับรองว่า ใช้เวลาในการทำแป๊บเดียวนะครับผม โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลย
Windows M
ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่ เว็บไซต์ google.com นะครับผม
Windows R Run Dialog Type the name of a program C F C O W W google.com
ถ้าใครยังไม่พิมพ์ไว้ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ www.google.com นะครับ google.com นะครับ แล้วก็กด enter ไปได้เลยนะครับ
Enter Desktop Folder View is View of Studio 4 6 of 30 To move to items use the arrow keys To edit the selected item Escape Virtual P
จะเข้า อันนี้ก็จะเข้ามาเว็บเรียบร้อยนะครับผม
Escape
ให้เราถ้าเรายังไม่มั่นใจนะครับให้เรากดปุ่ม Control Home นะครับไปต้นหน้าเว็บไปหัวเว็บเลยก็ได้นะครับ
ไทย Google
เราจะได้ยินคำว่า Google นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรากดตัว E เพื่อไปปุ่ม Search นะครับ
ไทยค้นหา Edit Combo Enter
จะได้ยินคำว่าปุ่มค้นหา Edit นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราพิมพ์คำว่านะครับ vocal remover นะครับ พิมพ์ตัวอักษรนะครับ ตัว V
V O search region ไทยค้นหา
O
edit com C
C A L แล้วก็วรรคนะครับ
L space R E
R E R E แล้วก็ M O V E ก็กด
M O V E
Enter ไปนะครับ
E E
M O V E แล้วก็ใส่ตัว R ด้วยนะครับ ขออภัยนะครับ
R Enter Vocal Remover ค้น
ทวนใหม่นะครับ ให้เราพิมพ์ ค
Page 5 region Vocal
ำว่า vocal นะครับ remover นะครับ โดยพิมพ์คำว่า vo นะครับ cal แล้วก็วรรคแล้วก็ re แล้วก็ mover นะครับ แล้วก็กด enter ไปนะครับ อันนี้ผมกด enter เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็
ไทย Vocal
จะกด Ctrl Home ดูเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะบอกว่า vocal
ไทย Vocal Remover ค้นหา
vocal remover นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตัว H นะครับ ที่เป็นหัวข้อนะครับ H ฮ่องกงนะครับ กดลงมา
ลิงก์เกี่ยวกับการช่วยเหลือพิเศษ Head โหมดการผลการผลการ Vocal Remover and Isolation วงเล็บก้ามปูเปิด AI วงเล็บก้ามปู
Vocal ฟังใหม่ก็ได้นะครับ
Head Visit the Heading Level 3 Link Vocal Remover and Isolation วงเล็บ
vocal remover and isolation นะครับที่มันจะลงท้ายด้วย AI นะครับ ถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือลิงก์แรกนะครับ ที่เราเจอในลิงก์แรกของ Google เลย เราก็กด Enter เข้าไปนะครับ
Head Visit the Heading Level 3 Link Vocal Remover and Isolation วงเล็บก้ามปูเปิด AI วงเล็บก้ามปูปิด Vertical Bar Free Online
กดเข้าไปเลยนะครับ กด Enter เข้าไป
Enter Vocal Remover ค้นหาด้วย Google Google ช่าง Vocal Remover and Isolation วงเล็บก้ามปูเปิด AI วงเล็บก้ามปูปิด Vertical Bar Free Online Google ช่าง Once you choose a song Artificial Intelligence will separate the vocal
เข้ามาแล้วนะครับ ในหน้าเว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราก็สนใจเท่าที่เมนูที่จำเป็นของเรานะครับผม ก็กดตัว B นะครับ มันจะขึ้นต้นด้วยคำว่า button นะครับ
Change language button Browse my files button
Browse my file นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือกดตัว B มา2ครั้งนะครับผม
Enter Open
หลังจากนั้นก็กด Enter นะครับ เพื่อ Open File ที่เราจะโหลดเข้าไปนะครับ
Icon View วงเล็บก้ามปูเปิดชาร์ตวงเล็บก้ามปูปิดจูฟ top 50ชาร์ตไทย
เดี๋ยวผมจะลองเอาเพลง
เกล A เพลงประกอบคลิป A เพลงประกอบวีดี A เพลงใหม่ 4 A เสียงกลอง A เพลงฟรีไม่ติดลิขสิทธิ์สำหรับตัดต่อวิดีโอเพลงเกาหลีฟรีพันวอ5
ผมจะเอาเพลงเกาหลีนะครับผม
Enter Vocal Remover and Isolation วงเล็บก้ามปูเปิด
เมื่อได้เพลงเราก็กด Enter เข้าไปได้เลยนะครับผม
Off 27 จุด Off 27 จุด
ลองมาดูนะครับ เมื่อเราเข้าหน้าเว็บ
Task Switching Vocal Task จอโปรไฟ Vocal Remover and
เมื่อเรากด Enter เข้าไปแล้วนะครับ สักพักเราก็กด Ctrl Home ขึ้นไปนะครับผม
V Vocal
Vocal นะครับ แล้วกดตัว heading ลงมานะครับ
เพลงฟรีไม่ติดลิขสิทธิ์สำหรับตัดต่อวิดีโอ
อันนี้เขาจะโหลดเข้ามาให้เราเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังดูนะครับ
00 colon Heading 0 Enable 3 button
ลองฟังดูก่อนนะครับ อันนี้คือเขาแปลงแล้ว ลองมาฟังดูว่ามันจะเป็นยังไง
Space Main Region Space
อันนี้คือแปลงตัดเสียงร้องออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนลงมาอีกสำรวจดูนะครับ
Music
Music อันนี้ก็คือ เพลงเมื่อกี้นี้นะครับ
Vocal
Vocal ก็คือเสียงร้องอย่างเดียวนะครับ
Music button
Music Button นี้ก็คือเราจะดาวน์โหลดแต่ sound อย่างเดียวนะครับ สมมุติเรา Enter ปุ๊บเขาก็จะดาวน์โหลดให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Enter ดูนะครับ
Enter Music button Download complete code
เห็นไหมครับ ดาวน์โหลดเร็วมาก แล้วเราเลื่อนลงมาอีกนะครับ
Vocal button
Vocal Button อันนี้ก็คือสำหรับเสียงร้องอย่างเดียวนะครับ จะไม่มีเสียงดนตรี เพื่อให้เราเอาไป mix กับ sound ใหม่ นะครับ ที่ถ้าเราจะ cover ดนตรีใหม่ อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ก็ระวังลิขสิทธิ์กันหน่อยนะครับผม อันนี้ก็ หมดแล้วนะครับ หมดแล้วหน้านี้ เดี๋ยวผมจะให้ลองฟังไฟล์ต้นฉบับจริงนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม
Alt F4 off Windows พอ Windows พอฮาร์อันดี F colon Enter File Explorer อันดีรี not A เพลงประกอบคลิป
อันนี้คือไฟล์จริงนะครับ
A เพลงประกอบวิดีโอ A เพลงใหม่ C off A เสียงกลอง9 off 2 A เครื่องดื่ม A เพลงฟรีไม่ติดลิขสิทธิ์สำหรับตัดต่อวิดีโอเพลงเกาหลีฟรี
อันนี้คือไฟล์จริงนะครับ ลองฟังดู
Application Context Menu อันดีรี H O V เมนูบาร์
อันนี้คือไฟล์จริงนะครับ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때 도 없 이 시무룩 하 고 고민이 생겼.
Off 27 จอ Professional เพลงฟรีไม่ติดลิขสิทธิ์สำหรับการ Alt F 4
ก็จะประมาณนี้ นะครับผม
File tab button Off 27
ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ช่วงโควิดอย่างนี้ก็ลองทำอะไรแก้เซ็งดูนะครับ cover เพลงเพราะๆลง YouTube ฟังกันดูนะครับ หรืออาจจะร้องเล่นก็ตามสบายเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม
Selected.